สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพงศ์ธร บัวสงค์ชั้นม.2/1เลขที่ 3 วันนี้ผมจะมาทำการทดลองแรงดันของของเหลวครับ
น้ำ รูแรก 14 เซน รูที่สอง 20 เซน รูแรกห่างจากรูที่สอง 6 เซน น้ำเกลือ รูแรก 12 เซน รูที่สอง 18 เซน รูแรกห่างจากรูที่สอง 6 เซน ตารางบันทึกผลการทดลอง ชนิดของของเหลว น้ำ ระยะทางที่ออกรูที่หนึ่ง 14 เซน รูที่สอง 20 เซน ชนิดที่สอง น้ำเกลือ ระยะทางของเหลว รูที่หนึ่ง 12 เซน รูที่สอง 18 เซน อภิปรายและสรุปผลการทดลอง ระยะทางของของเหลวที่พุ่งจากรูที่สองจะมีค่ามากกว่ารูที่หนึ่ง ระดับความสูงเดียวกัน ของเหลวชนิดที่หนึ่งและของเหลวชนิดที่สองมีระยะทางที่ออกจากรูแตกต่างกัน เนื่องจากเป็นของเหลวต่างชนิดกัน ดังนั้นระดับความสูงและความหนาแน่นต่างกัน ความดันของของเหลวก็จะต่างกันด้วย ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ